สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะมาแจกสกินไวครับกัน ก็จะแจกเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซับนั่นเองค่ะ ก็กติกาก็จะอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าที่ description box นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีสกินอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นสกินแรกนะคะนี่ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมา นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแจกด้วยกัน หก สกินเลย มี หก สกินนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นสกินที่สอง นี่เลย น่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สกินที่สาม ตัวนี้ เอ่อ นี่เป็นผู้หญิงตัวนี้นะฮะ สวยมาก นี่ เป็นตัวที่สามนะ ต่อมาตัวที่สี่ เอิ่ม ตัวนี้เท่มาก รู้สึกว่าจะเป็น เอิ่ม น้ำกับไฟ ดู ตัวนี้สวยมาก นี่นะคะ ต่อมาเป็นสกินที่ห้ากันแล้ว นี่ค่ะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ย สวยมาก ตัวนี้นะคะก็มีเป็นหูฟังเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ตัวนี้นี่น่ารักมาก นี่ค่ะ นี่ ต่อมาเป็นสกินสุดท้ายกันค่ะ ก็จะเป็น อันนี้เลย ก็สวยมากๆเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลย นี่ค่ะ โอเคก็สำหรับรูปภาพเอ่มสกินนะคะ ก็จะส่งไปทางไลน์นะคะ ก็ถ้าใครที่อยากได้นะคะ ก็ทำตามกติกาแล้วก็มาสามารถทักไลน์เรามาได้เลยนะคะ ไอ ดี ก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ หรือเบอร์เรานั่นเอง โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะคะ